สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ 2 โรคหลักๆ ที่เจอบ่อยในโคและกระบือของเรา ซึ่งถ้าเรารู้ทันป้องกันถูกวิธีเนี่ยก็จะช่วยลดความเสียหายได้เยอะเลยละครับ คือต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะครับว่าในช่วงที่ราคาวัวควายไม่ค่อยสู้ดีแบบนี้เนี่ยหลายๆฟาร์มก็อาจจะต้องรัดเข็มขัด ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพสัตว์ลงไปบ้าง การทำวัคซีนหรือการถ่ายพยาธิก็อาจจะไม่ครบถ้วน นี่แหละครับคือจุดที่น่าเป็นห่วงมากๆเลย เพราะพอภูมิคุ้มกันโดยรวมมันต่ำลงเนี่ยเชื้อโรคก็จะยิ่งระบาดได้ง่ายและเร็วขึ้นไปอีก โดยเฉพาะช่วงงานยุ่งๆอย่างตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยยิ่งต้องระวังเลยครับ เอาละครับศัตรูตัวร้ายที่เราจะมาเจาะลึกและเรียนรู้วิธีรับมือกันในวันนี้เนี่ยมีอยู่ 2 ตัวหลักๆ เลยก็คือโรคปากเท้าเปื่อยกับโรคพยาธิเม็ดเลือดครับสองโรคนี้ถึงจะน่ากลัวแต่ถ้าเราเตรียมตัวดีๆ ก็จัดการได้แน่นอนครับ มาเริ่มกันที่โรคแรกเลยดีกว่าครับ โรคปากเท้าเปื่อย หรือที่เรียกสั้นๆว่า FMD ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยครับ เรื่องการแพร่ระบาดที่เร็วมากจริง ๆ ที่บอกว่ามันเร็วเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสครับ ติดต่อกันง่ายมากๆ ไม่ว่าจะทางน้ำลาย น้ำมูก หรือจากแผลที่แตกออกมาเนี่ยติดได้หมดเลย หรือแม้แต่คนเราที่เดินเข้าๆออกๆฟาร์มก็เป็นพาหะพาเชื้อไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเชื้อเนี่ยมันลอยไปกับอากาศไปกับลมได้ด้วย โอ้โห คิดดูสิครับว่าถ้ามีวัวป่วยแค่ตัวเดียวในฝูงเนี่ยแป๊บเดียวก็มีโอกาสลามไปทั่วได้เลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าวัวควายของเราอาจจะติดเชื้อ ให้คอยสังเกตอาการเหล่านี้ให้ดีเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ สัตว์จะมีไข้สูงปรี๊ดเลย แล้วก็จะซึมๆ ไม่ค่อยอยากกินอาหาร ต่อมาก็จะเห็นว่ามีน้ำลายไหลยืดๆเป็นฟองออกมาเยอะผิดปกติ ถ้าลองเปิดปากดูก็จะเจอตุ่มพอง หรือแผลตามลิ้น ตามเหงือกทำให้มันเจ็บปาก เคี้ยวเอื้องลำบาก แล้วก็จะเริ่มเดินขากระเพลกกระเพลกเพราะกีบเท้ามันอักเสบครับ ที่น่าเศร้าคือถ้าเป็นในลูกโคที่ยังเล็ก ภูมิต้านทานยังไม่ดีพอเนี่ยอาจจะตายแบบกระทันหันได้เลย หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับคือการป้องกันครับ ข้อแรกที่ต้องย้ำเลยคือการฉีดวัคซีนให้ครบทั้งฝูง แล้วต้องทำเป็นประจำทุก ๆ 6 เดือนนะครับ ถึงแม้ว่าวัวที่ฉีดวัคซีนแล้วอาจจะยังติดเชื้อได้อยู่ แต่รับรองว่าอาการจะเบาลงเยอะแล้วก็หายเร็วกว่าตัวที่ไม่ได้ฉีดมากๆครับ ต่อมาคือถ้าเราซื้อวัวควายตัวใหม่เข้ามาในฝูง ต้องแยกกักโรคไว้ก่อนเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ 14 วัน และสุดท้ายคือเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก คือการรักษาความสะอาดในคอกพ่นยาฆ่าเชื้ออยู่เป็นประจำครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดระบาดขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจคือโรคนี้ไม่มียารักษาที่ไปฆ่าเชื้อไวรัสได้โดยตรงนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือการดูแลรักษาตามอาการไปก่อน เช่น ใช้ยาทาแผลในปากให้เขา ให้ยาลดไข้ตามที่สัตวแพทย์แนะนำแล้วก็หาอาหารนิ่มๆให้กินจะได้กินง่ายขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ทันที เพื่อที่จะได้ช่วยกันควบคุมโรคไม่ให้มันลามไปไกลกว่านี้ครับ เอาละครับ มาดูกันที่ศัตรูตัวที่ 2 กันบ้าง โรคนี้จะต่างจากโรคแรกเลยนะครับ คือมันไม่ได้มากับลมกับอากาศ แต่มันมากับพวกแมลงดูดเลือดครับ นั่นก็คือโรคพยาธิเม็ดเลือด ตัวพาหะของโรคนี้ก็คือพวกแมลงที่เราเห็นกันบ่อยๆนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็บยุงหรือพวกเหลือบที่อยู่ตามคอก ตามทุ่งหญ้า พอแมลงพวกนี้มากัดวัวควายของเราปุ๊บ มันก็จะปล่อยเชื้อพยาธิเข้าไปในกระแสเลือดเลย ซึ่งเจ้าเชื้อพวกนี้เนี่ยมันจะพุ่งเป้าไปที่เม็ดเลือดแดงโดยตรง เข้าไปทำลายจนวัวควายของเราเกิดภาวะเลือดจางแล้วก็อ่อนแอลงเรื่อยๆครับ แล้วอาการของโรคนี้ล่ะครับ เราจะสังเกตจากอะไรได้บ้าง ก็จะมีไข้สูงแล้วก็ซึมเหมือนกันครับ แต่จุดสังเกตที่สำคัญมากๆของโรคนี้เลยนะ ให้ลองเปิดดูที่เหงือกกับเยื่อบุตาครับ มันจะซีดขาวลงอย่างเห็นได้ชัดเลย สัตว์จะเริ่มหายใจเร็วขึ้น หอบง่าย ตัวก็จะผอมลงผอมทั้งๆที่ยังกินอาหารอยู่นะครับ และอาการที่เป็นสัญญาณอันตรายสุดๆเลย คือปัสสาวะของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มจัดๆเหมือนสีน้ำโค้กเลยครับ ถ้าเจอแบบนี้คือต้องรีบเลยนะ ทีนี้แผนควบคุมโรคนี้ทำยังไง เราจะเน้นไปที่การจัดการตัวพาหะเป็นหลักเลยครับ อย่างแรกเลยคือต้องขยันตรวจหาเห็บตามตัวสัตว์บ่อยๆ โดยเฉพาะตามซอกหลืบอย่างใบหู ซอกคอ ใต้ท้อง โคนหางนี่ตัวดีเลยครับ 2 คือดูแลคอกให้แห้ง โปร่ง อากาศถ่ายเท อย่าให้มันอับชื้นจนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงและแมลง และ 3 คือใช้ยาพ่นหรือยาราดเพื่อกำจัดเห็บและแมลงพาหะอย่างสม่ำเสมอครับ ทุกๆ 2-4 สัปดาห์ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่ต้องทำถี่หน่อยครับ สำหรับโรคนี้เนี่ยนะครับหัวใจสำคัญที่สุดเลยคือการวินิจฉัยให้แม่นครับ เพราะอาการบางอย่างมันก็คล้ายๆกับโรคอื่น ถ้าเราสงสัยว่าอาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือด อย่าเดาเองเด็ดขาดนะครับ ต้องรีบตามสัตวแพทย์มาเจาะเลือดตรวจหาเชื้อทันทีเลยครับ เพราะการรักษาที่รวดเร็วและตรงจุดเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้วัวควายของเราได้เยอะมากๆเลยครับ โอเคครับ เราคุยรายละเอียดกันพอสมควรแล้ว ทีนี้มาทบทวนแผนรับมือกันแบบสั้นๆ ให้จำง่ายๆ เอาไปใช้ได้จริงกันดีกว่าครับ ใช่เลยครับจำง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเป็นโรคปากเท้าเปื่อย หัวใจสำคัญคือทำวัคซีนและแยกสัตว์เร็ว ส่วนโรคพยาธิเม็ดเลือด กุญแจสำคัญคือควบคุมแมลงและรักษารวดเร็ว แค่จำสองประโยคนี้ให้ขึ้นใจ ก็จะช่วยให้เรารู้แล้วครับว่าต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกเมื่อเจอสถานการณ์จริง และสุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นวัวควายของเรามีอาการผิดปกติ ไม่ว่าจะนิดเดียวก็ตามนะครับ อย่าลังเล อย่ารอช้า หรือคิดว่าเดี๋ยวก็คงหายเอง ให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ใกล้บ้านทันทีครับ เพราะการลงมือทำอย่างรวดเร็ว คือการปกป้องฝูงสัตว์และอาชีพของเราที่ดีที่สุดแล้วครับ